ไหนแจงจุ๊บปากก่อนจุ๊บปากตรงนี้ จุ๊บปาก เฮ้ยรู้สึกสดชื่น โอ้ โอ้ สดชื่นนะครับผม จุ๊บแต่ปากเลยทีนี้ไม่ เออ เอ็งจะจุ๊บอย่างเดียวเลยเอ็งจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ เออ เอาแล้วจุ๊บดูสิจุ๊บได้ไหมหลับลงบนสูงจุ๊บเลย นี่ นี่ขนาดนอนยังจุ๊บได้เอาอีกนี่ โอ้ย เอาไหมเอาไหมให้แจงจุ๊บดีกว่านะ นี่เอาจิก้าไปเก็บนะฝากกับเขาไว้แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มา สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านแจงสวัสดีสวยก่อนค่ะเร็ว ไหน ไหนหนูแจงลูกแจงลูกจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาสวัสดีก่อนเลยจุ๊บจุ๊บสวัสดีก่อน จุ๊บสวัสดีสวยก่อนเลย ไม่สวยไม่ให้กินกล้วยเด้อเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเรามีสิ่งนี้นะครับผมเราจะไม่มีเวลาหายใจนะครับผม นี่แจงหายใจแทนให้แล้วนี่ครับ <laughs> ขอเสียงด้วย เสียงก่อนเสียง เสียง เสียงดังๆเสียงเร็ว เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิลูกเอ้ยเสียงเร็ว อ๋อเสียงด้วย เสียงก่อน ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ นี่ นี่เปลี่ยนข้างนี้ด้วยเสียงข้างนี้ด้วย นี่เสียงดังๆนี่ นี่นี่เอาตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่สั่งได้ด้วยสั่งได้ด้วย เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ นี่เอาไป นี่เอาตรงนี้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 จุ๊บปาก นี่เฮ้ยทำไมแจงสั่งได้อะไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยบอกแจงแบบนี้นานแล้วเอาตรงนี้ตรงนี้จุ๊บปาก ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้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 ก่อน อันมันค้างเอาตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ ไหนแจงจุ๊บปากก่อนจุ๊บปากตรงนี้ จุ๊บปาก เฮ้ยรู้สึกสดชื่นขอเสียงก่อนนะ ขอเสียงอีกเร็ว เสียงก่อน เสียงก่อน เสียงก่อนเร็วเสียง เสียงดังๆเสียงดังๆเร็ว อ่าไป น่ารักจุง อ่า กวักด้วย บนสูงไหนกวักก่อนยกหัวยกหัวก่อนเลยโอ้ยยกหัวก่อนยกหัวก่อน ยกหัวก่อน โอ้ย โอ้ยยกหัวก่อนยกหัวบนสูงบนสูงยกหัวก่อน ยกหัวก่อนเร็วยกหัวก่อน อ้ายอย่าเป่าใส่หูโอ้ หนีไปตรงไหนก็ยังจะนะครับมาทางนี้เปลี่ยนข้าง จุ๊บแบบ ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ย เอาไป นี่เอ๊บโอ้ยไม่ใช่ผิดผิดผิด ผิดอีกแล้วนะผิดผิด ผิดผิดผิด นี่นี่ เร็ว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  เร็ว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 เอาไป เสียงได้ เสียงดีๆแล้วลูก เสียงก่อน เสียงก่อนเอาไป เนี่ย โอ้ โอ้ สดชื่นนะครับผม จุ๊บแต่ปากเลยทีนี้ไม่จุ๊บที่อื่นเลย ถ้าจะจุ๊บแต่ปากเลยนี่เอ้รู้อีกมีการรู้ว่ากล้วยหมดนะทุกคนแจงรู้ว่ากล้วยหมดนะ กัดกัดงวงสินี่ มันเคี้ยวช้างตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะครับผมทุกคน มา เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้โอ้ยโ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 ยเวนตก อ่ะ เดี๋ยววันนี้โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโอ้ยโยตกอีกแล้ว ไม่ไม่เออ เอาไปเดี๋ยววันนี้โชว์ เอฟ ซี หน่อยเลยโชว์ เอฟ ซี สวยๆเลยแจงเลย อ้าว โอ้ย ไป อ่ะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ลองอ้าปากลองอ้าปาก อ้าปากอ้าปากอ่ะอ่ะ ไหนอ้าปาก จุ๊บฟันแล้วทุกคน อ่ะโอเคบนสูงไป เจ็บลง เจ็บลงแล้วเจ็บลง เจ็บลงก่อน ไอ้ยาวเก้าอี้ไป เก้าอี้ของฉันยาวไปนะ บนสูงเจ็บลงนั่ง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน มองที่กล้องตรงนี้นั่งลงก่อนแล้วนั่ง นั่งอยู่อยู่อยู่โอ้ยโยโยอะไรบอกให้นั่งบอกให้นั่งรับลงก่อนรับลงก่อนเร็วรับรับลง รับลงรับลงมันจะโดนกล้องมารับลง เอ๊รับลงก่อนรับลง รับลงรับลงโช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  นี่ นี่เห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ เออ เอ็งจะจุ๊บอย่างเดียวเลยเอ็งจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ เออ อ่ะบนสูงสูงบนสูงยำขาก่อนยำขาก่อนสูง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 บนสูงบนสูงไหนบนสูงก่อน เออยังจะสู้จุ๊บอีกไป ยำขาก่อนแล้วบนสูงบนสูงรับลงนั่งลงนั่งลงดีๆแล้ว ไหนนอนนอนก่อนนอนก่อนรับลงนะ เออ โอ้ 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 โอ้ย แบ่งเวลาให้กันหายใจบ้างสิ อ่าอ่า โอ้ยเปียกหมดแล้วแก้มผมเนี่ยทุกคน เปียกหมดแล้วเนี่ย นอนลงมานอนดีนอนให้ เอฟ ซี ดูก่อนเลยนอนแล้วก่อนนะรับลงไป รับลงก่อนครับ รับลง รับลงนี่รับลงไหน รับลงไปแล้วรับ รับลงนี่ รับลงรับลงรับลง อ่าอ่ารับลงมารับลงมา รับลงมาเร็วรับลงมา รับลงมาเร็วโอ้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 ย ขอเสียงหน่อย เสียงดีๆ เสียงดีๆเร็ว กวักไว้กวักมองกวักยังไง อ่าหลับหลับแล้วจุ๊บดูสิจุ๊บได้ไหมหลับลงบนสูงจุ๊บเลย นี่ นี่ขนาดนอนยังจุ๊บได้อ่ะเอาอีกนิด เอาอีกนิด นี่เอาอีกนิดเอาอีก เออ อ่ะเอานั่งนั่งเอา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 อย่าเพิ่งลุกเอาเอาเอา ไม่ทันแล้วทุกคน อ่า น่ารักน่ารักสำหรับจุ๊บแจงนะครับผมวันนี้ อ่าอ่าเอ็งจะไปไหน เอ็งจะไปไหน เฮ้ย เอา เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 รักกล้วยเราไปกินหมดเลย หมดเลย ฮึ เอา เอ็งเก็บถุงมานี่เลยนะ เอา เอาแจงเนียนแล้วนะเอง กำลังเช็ดหน้าอยู่ทุกคนเมื่อกี้ นี่อันไหนดิบมีการไม่กินอีกหรือเปล่านี่เฮ้ยทำไมกินแล้วมันร่วงลงปากอย่างนั้นล่ะ นี่ ฮ่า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 